ใครกำลังมองหาเครื่องชงกาแฟขนาดเล็กพลังแจ๋วต้องตัวนี้เลย Nespresso Essenza Mini นี่คือเครื่องชงกาแฟที่เล็กที่สุดของ Nespresso แต่ประสิทธิภาพไม่เล็กตามเลยนะคะ ด้วยแรงดัน สิบเก้า บาร์ทำให้เราได้ช็อตกาแฟที่เข้มข้น หอมกรุ่นในทุกเช้า ใช้เวลาแค่ ยี่สิบห้า วินาทีเท่านั้นเอง วิธีใช้ก็แสนจะง่ายแค่ใส่แคปซูลปิดฝาและกดปุ่ม เราก็จะได้กินเอสเปรสโซ่ช็อตเข้มๆ ที่ทำเองได้ง่ายในทุกเช้า แถมยังประหยัดและคุ้มด้วย ตอนกดมาก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะว่าจะทำกาแฟได้อร่อยขนาดนี้ แถมยังเครื่องเล็กจิ๋วเหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดวางตรงไหนก็ลงตัว แถมประหยัดไฟด้วยระบบปิดเปิดอัตโนมัติไม่ผิดหวังเลยจริงๆ ตอบโจทย์ช่วงเวลาเร่งรีบจิบกาแฟหอมๆในรถสะดวกและประหยัดเวลาไม่ต้องไปรอต่อคิวซื้อกาแฟให้เข้างานสาย กดสั่งซื้อได้เลยเครื่องทำกาแฟขนาดจิ๋ว Nespresso Essenza Mini แล้วเพื่อนๆจะได้ดื่มกาแฟอร่อยๆหอมๆในทุกๆเช้า